อันดับที่ สิบห้า กุ้ง นับเป็นสัตว์เลี้ยงยอดฮิตที่ทำรายได้หลักล้านมาแล้วสำหรับกุ้ง หรือที่เราเรียกกันว่ากุ้งเคฟิชหรือกุ้งโกดเป็นกุ้งสวยงามเลี้ยงเอาไว้ดูเล่น แต่จริงๆแล้วกุ้งสายพันธุ์ชนิดนี้คือกุ้งเนื้อที่เราเอาไว้รับประทานกันนั่นเอง แต่เมื่อกลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักของเราแล้วอ่ะ จะให้เราไปทานมันก็คงทำไม่ลงใช่ไหมล่ะคะ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่นำมาบริโภค ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องปกตินะคะหากเราจะเลี้ยงกุ้งชนิดนี้ เราจะต้องศึกษาวิธีการเลี้ยงดูให้ชัดเจนนะคะ เพื่อน้องจะได้ไม่ขิดก่อนวัยอันควร อันดับที่ สิบสี่ หมูแคะ ใช่ค่ะ คุณฟังไม่ผิดหรอก สมัยเนี้ยเขาเลี้ยงหมูเป็นสัตว์เลี้ยงกันแล้วนะคะ ลืมภาพหมูที่เห็นตามฟาร์มกันไปได้เลย เมื่อมันกลายเป็นสัตว์เลี้ยง มันก็จะสะอาดขึ้นหลายเท่าตัว หมูแคะเป็นหมูพันธุ์เล็ก ตัวโตสุดน้ำหนักก็จะอยู่ประมาณที่ สามสิบถึงหกสิบ กิโลกรัม แล้วแต่สายพันธุ์นะคะ แต่ขอเตือนคนที่จะเลี้ยงนะคะ เมื่อคุณตกหลุมรักเจ้าหมูแคะแล้ว คุณอาจจะกินเนื้อหมูไม่ลงกันเลยทีเดียว อ้อ อีกข้อหนึ่งนะคะ ระวังการซื้อหมูแคะนะคะ เพราะคุณอาจจะได้หมูยักษ์ก็เป็นได้ เลือกสายพันธุ์ให้ดีๆนะคะ อันดับที่ สิบสาม ปูเสฉวน มีทั้งปูเสฉวนบก ปูเสฉวนน้ำ มีข้อมูลมาว่าตอนนี้ยังไม่สามารถเพาะพันธุ์เองได้ จึงต้องไปหาจับน้องเอาตามธรรมชาติ ซึ่งมีอยู่เยอะมาก การเลี้ยงค่อนข้างละเอียดอ่อน เพราะเป็นสัตว์ทะเล อาจจะยุ่งยากในการหาที่อยู่ที่เหมาะสม และเรื่องอาหาร ส่วนอายุขัยของเจ้าปูเสฉวนเหล่านี้มีถึง สามสิบถึงหกสิบ ปีกันเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดนำมาเลี้ยงโดยมนุษย์ อาจจะมีอายุขัยที่ลดลงเต็มที่ก็สิบปีเองนะคะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของแอด แอดว่าเลี้ยงตัวอื่นดีกว่าค่ะ อันดับที่ สิบสอง เต่าญี่ปุ่น สัตว์เลี้ยงครึ่งบกครึ่งน้ำชนิดนี้ฮิตมานานมากแล้ว สำหรับเจ้าเต่าญี่ปุ่น มีอีกชื่อหนึ่งว่าเต่าแก้มแดง ที่เวลาเราซื้อน้องจะตัวเล็กเท่าๆตะภาพน้ำจิ๋ว แต่พอเลี้ยงไปนานๆ จะโตขึ้น ยิ่งโตอ่ะยิ่งดุนะคะ อย่าเผลอเอานิ้วไปแหย่ปากมันล่ะ ด้วยลวดลายบนกระดองและสีของน้องจึงทำให้เป็นที่นิยมกันมาก อีกอย่างมีความเชื่อว่าการเลี้ยงเต่าญี่ปุ่นทำให้เพิ่มโชคลาภนะคะ การเลี้ยงดูก็ให้จัดพื้นที่น้องให้อยู่ในที่ที่เหมาะสม มีทั้งน้ำและบกจัดตู้ให้เหมือนอยู่ในธรรมชาติด้วยนะคะ อันดับที่ สิบเอ็ด ปลากัด เป็นสัตว์น้ำที่ฮิตที่สุด บางตัวราคาไปถึงครึ่งแสนยังมีมาแล้วเลยนะคะ สำหรับปลากัดมีหลายประเภท สีสันสวยงาม เลี้ยงง่าย ใช้พื้นที่น้อย แต่อาจจะเอามาจับเล่นเหมือนสัตว์ชนิดอื่นไม่ได้ ทำได้เพียงมองความสวยงามผ่านโหลกระจกที่มีเสน่ห์ไม่แพ้สัตว์ชนิดอื่นเลยนะคะ สำหรับหนุ่มๆสาวๆยุค วาย ทู เค จะต้องนิยมและเคยเลี้ยงกันแน่นอนเลยค่ะ อันดับที่สิบ ลิงมาโมเสส เรียกได้ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของคนมีตังจริงๆ สำหรับเจ้าลิงมาโมเสส เพราะราคามีตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสน ลิงจิ๋วเนี่ยมีความน่ารักขี้เล่น แต่หลายคนเลี้ยงบอกว่าน้องโตมาแล้วจะดุ ต้องมีวิธีเลี้ยงดูที่ถูกต้อง และเอาใจใส่เป็นพิเศษ ถึงยังไม่ค่อยแพร่หลายในหมู่คนเลี้ยงสัตว์แปลกๆมากนัก แต่ถือว่าสัตว์เลี้ยงยอดฮิตในวัยรุ่นยุคนี้ เจ้าลิงมาโมเสสอ่ะก็ติดอันดับอยู่เหมือนกัน อันดับที่เก้า ชูการ์ไรเดอร์ หรือใครอาจจะเรียกว่าจิงโจ้ร่อน เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดเล็ก หน้าตาน่ารัก ชอบนอนซุกผ้าห่ม หลายๆคนตกหลุมรักเจ้าชูการ์ไรเดอร์ เพราะดวงตากลมโตของมัน ทำให้เป็นที่น่าสนใจของวัยรุ่นสมัยนี้ สำหรับดิฉันคิดว่าชื่อของน้องอ่ะเท่มากๆเลยนะคะ จะเลี้ยงใส่กรงหรือปล่อยให้เดินเล่นในห้องก็ได้ แต่ควรศึกษาวิธีการเลี้ยงก่อนนะคะ เพราะสัตว์ประเภทนี้ควรให้ความสำคัญกับการกินเป็นพิเศษ ถ้าหากสนใจจะเลี้ยง เดี๋ยวนี้ตามร้านค้าสัตว์ทั่วไปก็มีจำหน่ายแล้วนะคะ อันดับที่แปด กบ กบสวยงามเหล่านี้เป็นที่นิยมกันมาก แถมมีราคาสูง จะนิยมเลี้ยงกันมากๆคือ กบฮอนฟ็อก ที่มีสีสันสวยงาม มีลวดลายแปลกๆ ใช้เพียงพื้นที่เล็กๆในการเลี้ยงดู ไม่ยุ่งยากวุ่นวาย แต่นิยมกันเฉพาะกลุ่ม คนไม่ชอบก็มีเยอะ แต่สำหรับคนที่ชอบแล้ว สัตว์เลี้ยงนี้เป็นสัตว์คู่หูของเขาเลยนะคะ แต่ส่วนตัวแอดแล้ว เจ้ากบเนี่ยขอบายก่อนนะคะ อันดับที่เจ็ด งู งูเป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยน่าเอามาเลี้ยงเป็นคู่หูสักเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะคะ แต่ก็มีคนบางกลุ่มสนใจเลี้ยงงูอยู่ไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นงูที่มีพิษหรือไม่มีพิษ ส่วนมากจะเลี้ยงใส่ตู้กระจกเอาไว้มองเพลินๆ แต่สำหรับคนที่จับต้องได้ก็มีงูอยู่ไม่กี่สายพันธุ์ที่สามารถนำมาเล่นได้ ก็คงจะเป็นพวกงูคอนสเน็ก สำหรับคนที่เลี้ยงงูอยู่แล้วจะรู้จักกัน เป็นงูที่มีสีสันสวยงาม ไม่มีพิษ เชื่อง แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบคงรู้สึกขยาดแปลกๆใช่ไหมล่ะคะ เพราะสัตว์ชนิดนี้ผู้เลี้ยงจะต้องชอบจริงๆ และเอาใจใส่มากๆ เพราะการเลี้ยงดูก็ไม่ได้ง่ายเลยทีเดียว หลายคนถึงกับหลงไหลคลั่งไคล้น้องกันเลยนะคะ อันดับที่หก นก สัตว์ปีกอย่างนกเป็นที่นิยมเลี้ยงกันมากในหมู่วัยรุ่น ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่สีสันสวยงาม เลี้ยงใส่กรงง่ายๆ อาจจะมีเสียงร้องออกมาบ้าง ผู้เลี้ยงจึงจะต้องจัดหาพื้นที่ให้เหมาะสม เอาออกมาโดนแดดโดนลมบ้าง จะเลี้ยงไว้ในกรงหรือผูกขาปล่อยให้เกาะกิ่งไม้จำลอง ไว้หน้าบ้านหรือนอกระเบียง หมั่นทำความสะอาดกรงบ่อยๆ บางคนเลี้ยงถึงขั้นฝึกให้เชื่องก็มี แบบเผลอหลุดไป แต่สุดท้ายก็บินกลับมาเอง เจ้านกพวกนี้ฉลาดมากๆเลยใช่ไหมคะ อันดับที่ห้า กระรอก หลายคนอาจจะเคยเห็นกระรอกติดกับสายจูงเกาะบนไหล่เจ้าของ หรือบางตัวอาจจะไม่มีสายจูงด้วยซ้ำ แต่ก็ยังอยู่กับเจ้าของ เดี๋ยวนี้เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปเลยนะคะ ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะสัตว์ชนิดนี้นิยมเลี้ยงกันมาก จะใส่ในกรงหรือปล่อยวิ่งเล่น ถ้าตัวไหนเชื่อง ก็สามารถปล่อยได้เลย น้องจะกลับมาหาเจ้าของเอง ส่วนคนที่หลงใหลสัตว์ชนิดนี้มีจำนวนมาก บางคนก็ซื้อขนมเอาไว้ให้ หรือซื้อผักผลไม้เอามาให้น้องได้กิน ทำที่อยู่ให้น้อง จับตัดเล็บ ดูแลเอาใจใส่อย่างดีกันเลยทีเดียว อันดับที่สี่ กระต่าย กระต่ายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่หน้าตาน่าฟัด มีทั้งแบบหูตั้งและหูตก เลี้ยงง่ายแต่ก็ต้องเอาใจใส่ตลอดเวลา เพราะสัตว์ที่เลี้ยงไว้ในกรงต้องทำความสะอาดอยู่บ่อยครั้ง บางครั้งเบื่อเบื่อเหงาเหงาเราก็สามารถปล่อยน้องออกมาวิ่งเล่นได้เหมือนสุนัขและแมว หรือถ้ามีสวนหน้าบ้านก็ปล่อยน้องวิ่งเล่นได้เลยค่ะ ถ้าเกิดเราเลี้ยงไว้เป็นคู่ สำหรับวัยรุ่นที่ไม่ต้องการเพิ่มภาระนะคะ ควรปรึกษาสัตวแพทย์เรื่องการทำหมัน เพราะเจ้ากระต่ายเนี่ยให้ลูกทีนึง หกถึงสิบ ตัวกันเลยทีเดียวค่ะ อันดับที่สาม หนูแฮมสเตอร์ สำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงชนิดนี้จะทราบดีว่าเจ้าหนูแฮมสเตอร์น่ารักไม่แพ้น้องแมวน้องหมา ตัวเล็ก น่ารัก ไม่มีเสียงรบกวน แต่อาจจะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เล็กน้อยนะคะ สัตว์ชนิดนี้เลี้ยงในกรงขนาดเล็กที่เต็มไปด้วยขี้เลื่อย เมล็ดทานตะวัน มีวงล้อให้วิ่งแทนบาร์โหน สังเกตดีๆนะคะ ถ้าหนูตัวไหนโหนบาร์บ่อยๆ จะมีกล้ามด้วยนะ แถมแก้มตุ้ยนุ้ยที่ชอบอมอาหารไว้นี่แหละ เป็นความน่ารักของหนูแฮมสเตอร์ ที่ทำให้คนเลี้ยงหลงไหลจนโงหัวไม่ขึ้นเลยล่ะค่ะ อันดับที่สอง แมว ทาสแมวทั้งหลายคงมีน้องเหมียวคู่ใจอย่างแน่นอน เพราะสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงง่าย น่ารัก ขี้อ้อน เสียงไม่ดังเหมือนน้องหมา แต่เรื่องขนฟูๆ ก็เป็นปัญหาสำหรับทาสแมวที่เป็นภูมิแพ้นะคะ แต่ตอนนี้ได้มีสายพันธุ์ที่ไม่มีขน แต่ความน่ารักก็แล้วแต่บุคคลนะคะ บางคนอาจจะรักน้องที่ไม่มีขนก็ได้ เพียงแค่คุณมีพื้นที่ไม่มาก ไม่จำเป็นต้องพาไปเดินเล่น เพียงแค่ซื้อของเล่นมาให้ หรือที่ลับเล็บของน้อง แค่นี้เจ้านายของคุณก็เล่นได้ทั้งวัน พอหมดแรงเมื่อไหร่ น้องก็จะนอนกิ้ง ไปกิ้งมา ปลุกก็ไม่ตื่น นี่แหละค่ะ นิสัยของน้องแมว อันดับที่หนึ่ง สุนัขพันธุ์เล็ก เป็นที่ยอดฮิตอยู่แล้วนะคะ สำหรับสุนัขพันธุ์เล็ก เพราะวัยรุ่นส่วนใหญ่ไม่ได้อาศัยอยู่ที่บ้าน ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ตามหอหรือคอนโด ซึ่งมีพื้นที่ไม่มากนัก การเลี้ยงสุนัขพันธุ์เล็กจะตอบโจทย์ได้มากกว่า การที่จะพาน้องไปเดินเล่น คนส่วนมากจะอุ้มน้องเดินมากกว่านะคะ เป็นเพราะว่าความน่ารักและตัวเล็กของน้องทำให้ได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ แต่แอดเองนะคะ คิดว่าการเลี้ยงสุนัขตัวใหญ่ๆ แข็งแรงมันน่าฟัดกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่เลี้ยงสุนัขพันธุ์เล็กนี้ไว้ในหอ ก็โปรดระมัดระวังเสียงของน้องกันด้วยนะคะ เพราะตัวเล็กๆแบบนี้แหละค่ะ เสียงทะลุทะลวงมากเลยค่ะ